ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ต้องกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งอีกไปพี่น้อง
สอบที่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้
เอาพี่น้องบรรยากาศตำบักหุ่งปลาเผาฮ้อนๆพี่น้อง
เฮ็ด
ปลาเผาพี่น้องเนาะกำลังฮ้อนๆนี่สิไข่เปลือกเบิ่งพี่น้องเนาะ
ว่า
นี่
ตำบักหุ่ง
เปิดให้เบิ่งพี่น้อง ลอกหนังมันออกนี่ ว้าพี่น้องนี่ น่ากินอยู่พี่น้อง
พี่น้องเนาะ
นี่ สดสดฮ้อนๆเลยพี่น้องยังฮ้อนๆอยู่ ปลาเผาก็กำลังฮ้อน
เออ
ตำบักหุ่งกำลังตำแล้วใหม่ๆนี่พี่น้อง ยั่วๆพี่น้องยั่วๆ
เบิ่งทิปเขาก็ได้
นี่ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆนึ่งมาใหม่ๆพี่น้อง
อืม
ตำบักหุ่งก็เผ็ดข้าวเหนียวก็ฮ้อนบาดนี้พี่น้อง
อืม เอาขอบคุณ
โอ้
หลายๆ
น่ากินบ่พี่น้องน่ากินบ่
ยั่ว
นั่งหิวเด้พี่น้องเนาะ
เอา ครับ
ให้หิวก็มาเด้อพี่น้องเด้อน้ำลายแตกเลยเนาะพี่น้องเห็นตำบักหุ่งกับปลาเผาเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจ
นี่ซีมให้เบิ่งพี่น้อง
คลิปดี
ยั่วๆเลยพี่น้อง
ๆจิ้มซี
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ทำเองกินเองคือเก่าพี่น้องอยู่บ้านมื้อนี้
ปลาเผาพี่น้อง
ของโควิดบ่ได้ไปไสพี่น้องอยู่แต่บ้าน
ครับ
กับข้าวซื้อมากินพี่น้องเด้อ
มีเลยพี่น้องเอ้ย ใจ
บรรยากาศพี่น้อง นี่ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งข้าวเหนียวพี่น้องเป็นติ๊บเลย ตำบักหุ่ง
น้ำลายไหลพี่น้องเนาะ
น่ากินบ่พี่น้อง บรรยากาศ ยั่วพี่น้องน้ำลายแตก ปลาเผาพี่น้องโอ้ยน่ากินเนาะพี่น้องเนาะ ทำเองเนาะพี่น้องเนาะไปบ๊ายบายพี่น้อง พบกันในคลิปหน้าพี่น้อง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่ง ว่าคลิปหน้าพาพี่น้องเฮ็ดคลิปหยังอีก บ๊ายบาย.